การเชื่อกรรมนี่เป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งของชาวพุทธหรือว่าเป็นคุณสมบัติขั้นต่ำของชาวพุทธทั้งอุบาสกอุบาสิก,กาทั้งพระสงฆ์นี่ก็เช่นเดียวกันธรรมที่บัณฑิตควรพิจารณาหนึ่ง,หน,งหนึ่งสิบอย่างนี่ข้อหนึ่งก็คือว่าความเชื่อว่าเรามีกรรมมีของตัวเราทำดีจะได้ดีทำชั่วจะได้ชั่วแต่ว่าเรื่องกรรมนี้เดี๋ยวนี้ก็มีคนตั้งข้อสงสัยเยอะ เขาตั้งข้อสงสัยว่ายังไงเขาก็ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมคนดีๆถึงตายเร็วแต่คนชั่วจำนวนมากถึงอายุยืนทำไมคนที่ทำความดีซ้ำสำรส้างกุศลถึงยากจนแต่ว่าคนโกงกินบ้านเมืองมันถึงร่ำรวยกันนักก็ะจะมีคำถามคำานองนี้มาอยู่เรื่อยๆทำไมคนดีถึงถูกฆ่าตายแต่ว่าคนชั่ว กับลอยนวลพอตั้งคำถามขึ้นมาก็เลยมีข้อสงสัยไว้เรื่องจริงกฎแห่งกรรมนี่มีจริงหรือเปล่าบางเขาก็ถามต่อไปว่ากฎแห่งกรรมถ้ามีจริงมันมันเป็นธรรมไหมยุติธรรมหรือเปล่าและถ้าไม่ยุติธรรมนี่จะมีจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาพูดถึงกฎแห่งกรรมเนี่ยเราหมายความว่าอย่างไรกฎแห่งกรรมตามความเข้าใจคนทั่วไปคือว่าทําดีได้ดีทําชั่วได้ชั่ว พูดสรุปอย่างสั้นๆก็อย่างนั้นซึ่งก็ไม่ผิดนะเพราะว่าคำนี้ก็มีอยู่มาอยู่ในพุทธศาสนาสุภาษิตอยู่แล้วบางทีเราก็สวดกันในเวลาทำวัดเช้าวัดเย็นอยู่แต่ที่จริงแล้วเนี่ยคำนี้ข้อความนี้ไม่ได้มาโดดๆทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแต่มันมีข้อความก่อนนั้นๆซึ่งน่าพิจารณาก็คือท่านบอกว่าวานพืชอย่างใดก็ได้ผลเช่นนั้น ปลูกข้าวก็ได้ข้าวปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วงพราะฉะนั้นทำดีก็ไ claro ด้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วล้วทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี่มันไม่ได้แปลว่าทำดีแล้วต้องรวยหรือว่าทำชั่วแล้วต้องจนหรือทำดีแล้วต้องอายุยืนทำชั่วแล้วถึงอายุสั้นความหมายไม่ได้เป็นอย่างนั้นถ้าความหมายเป็นอย่างนั้นก็หมายความว่าก็เท่ากับว่าปลูกมะม่วงแล้วต้องมีรายได้ดีถ้าปลูกมะขามแล้วก็อาจจะ ยากจนเขาไม่ได้มีความหมายอย่างนั้นอย่าลองพิจารณาดูปลูกมะม่วงแล้วจะมีไรายได้ดีหรือไม่เนี่ยมันมันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยหลายอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเออราคาของมะม่วงในตลาดสูงหรือต่ำพ่อค้าคนกลางก็มากดราคาไหมราคาในตลาดสูงแต่พ่อค้าคนกลางมากดจากชาวสวนให้ต่ำหรือว่า คนที่จะมาซื้อลูกค้าที่จะมาซื้อมะม่วงไม่รู้จะมาซื้อ,อยังไงเพราะไม่มีถนนหนทางเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าปลูกมะม่วงจะได้มะม่วงมันก็ไม่ได้แว่าปลูกแล้วจะมีรายได้ดีการที่ราคาจะสูงหรือจะต่ำการที่พ่อค้าคนกลางจะมากดราคาหรือไม่หรือว่าลูกค้าจะมาซื้อมะม่วงได้หรือเปล่าเดินทางมาสะดวกไหมอันนี้มันเป็นเรื่องของ เงื่อนไขเหตุปัจจัยทางสังคมมันไม่ใช่เป็นเรื่องของกฎธรรมชาติปลูกมะม่วงก็ได้มม่วนี้เป็นกฎธรรมชาติที่ตายตัวเป็นสากลเราเรียกว่าพีชะนิยามพีชาก็คือชีวิตนั่นเองคือกฎเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตรวมทั้งการสืบพันธุ์กฎแห่งกรรมก็เหมือนกันนะเรียกว่ากรรมนิยามก็คือเป็นกฎธรรมชาติการที่คนเราทำดีแล้ว จะรวยหรือไม่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎธรรมชาติมันขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์ในสังคมมันขึ้นอยู่เหตุปัจจัยหลายอย่างถ้าเขาขยันมันเพียรซื่อสัตย์จริตแต่ว่าเขาไม่รู้วิธีทําการค้าจะให้รวยก็รวยยากเพราะว่ามันเป็นคนละเรื่องกันทําความดีมีความซื่อสัตย์ก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องการรู้จักวิธีทําการค้าคาดการตลาดได้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้มันเป็นความรู้ความสามารถในทางโลกมันไม่ใช่เ,เรื่องกฎธรรมชาติบางทีเราสงสัยไว้ทำไมคนทําบุญไปทําบุญ9วัด7วัดเสร็จแล้วทำไมถึงประสบอุบัติเหตุอันนี้ก็ต้องถามกันว่าทาบุญมาแต่ถ้าเกิดหลับในเนี่ยรถชนเสาไฟฟ้านี่จะโทษได้ไหมว่าเป็นเพราะทำดีแล้วไม่ได้ดีกลับจากกระถินกลับจากท่อพระป่าก็ขณะนั่งรถกลับมาก็ วางแผนว่าจะทำบุญที่ไหนต่อใจนี่คิดไปเรื่องการจัดงานทอดกรถินที่โน้นที่นี่เพลินก็เพลินรถหรือเด็กวิ่งตัดหน้าเบรกไม่ทันนะก็ชนตายขึ้นมาเราจะบอกได้ไหมว่าโอ้นี่อุตส่าห์ทำบุญมานะแต่ทำไมถึงประสบอุบัติเหตุตาย การที่คนเราจะขับรถปลอดภัยเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีแค่นั้นนะไม่ใช่เป็นเพราะว่าทําบุญหรือไม่ได้ทำบุญแต่มันอยู่ที่ว่าขับยังมีสติหรือเปล่าด้วยแล้วมันขึ้นตัวอีกฝ่ายหนึ่งด้วยว่าขับยังมีสตไิไหมถ้าอีกฝ่ายหนึ่งขับรถดว้วยความเมาไมยหรือว่าถนนไม่ดีมันก็เกิดอุบัติเหตุแต่ถึงแม้จะไม่ต้องพูดถึงสิ่งภายนอกเลยไม่ต้องพูดเรื่องสภาพถนนไม่ต้องพูดเรื่องว่าคนที่ขับรถเป็นยังไง แต่เจ้าตัวแม้จะทำความดีมานะไปทำบุญมาแต่ถ้ามีไม่มีสติขาดความระมัดระวังหรือว่าใจกำลังฟุ้งซ่านมันก็อันตรายทั้งนั้นแหละเจอคนขับรถแบบนี้หลวงพ่อคูณก็เอาไม่อยู่นะหลวงพ่อคูณเคยมีเรื่องราวันโชเฟอร์ขับรถเร็วมากเลยคนในรถนี้ก็มีลูกห้อยห้อยรูปหลวงพ่อคูณด้วยแต่พอหลวงพ่อคูณเจอรถคนขับรถวิ่งแบบนี้ท่านบอก พอพอหยุดหยุดหยุดกูจะลงแล้วกูไม่อยู่แล้วนะหลวงพ่อคุณก็เอาไม่ไหวเหมือนกันเจอแบบนี้ถึงแม้ถึงแม,งม้คนขับรถนั้นจะเป็นคนนี่โอ้ยแมเป็นคนวัดคนวาเข้าถือศีลนะศรัทธาในพระธรรมแต่ว่าถ้าขับรถอย่างนี้โอกาสที่จะอันตรายมันก็มีหรืออย่างคนที่ซื่อสัตย์สุจริตแต่ว่าชอบกินอาหารที่มีไขมันไม่ออกกําลังกาย แล้วก็เครียดกับที่ทำงานเสร็จแล้วเส้นลือดในสมองแตกเป็นอัมพาตอายุยังแค่ไม่ถึง50ตอนสมเป็นอัมพาตช่วยตัวเองไม่ได้เราจะบอกว่าโอ้ยี่เป็นเพราะว่าทำไมคนดีทำไมถึงต้องมาเจอเรื่องแบบนี้การที่คนเราจะมีสุขภาพดีได้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเพราะเป็นแค่ว่าซื่อสัตา์สุจริตอย่างเดียวมันก็ต้องรู้จักการใช้ชีวิตยอย่างถูกต้องออกกาลังกาย กินอาหารให้ถูกสุขลักษณะด้วยนะมันเป็นคนละส่วนกันเพราะฉะนั้นทำดีได้ดีทําช่วยได้ช่วยเนี่ยมันหมายความว่าทําดีก็ต้องทําดีอย่างถูกต้องด้วยทําดียางถูกต้องถูกกรณีจะไปเหมาว่าเมื่อทําความดีมีความซื่อสัตย์จุจริตทาบุญแล้วจะไม่เจ็บไม่ป่วยจะไม่ประสบอุบัติเหตุอันนั้นมันไม่ใช่แต่เวลานี้เราเวลาเรา,เามองกฎแห่งกรรมเนี่ยเราเราก็มองเหมารวมว่า ทำดีแล้วต้องรวยทำดีแล้วต้องมีอายุยืนอันนั้นมันไม่ใช่มันก็ไม่ตายกอปลูกข้าวแล้วต้องรวยปลูกมะม่วงต้องรวยนะถ้าปลูกอย่างอื่นก็จนปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วงนในกฎธรรมชาติก็ว่าไว้เท่านี้ทำดีก็ได้ดีกฎธรรมชาติว่าวเท่านี้ไม่ได้ไปต่อไปว่าทำดีแล้วต้องรวยเหมือนกับว่ารวยกับดีเนเป็นเรื่องเดียวกันมันไม่เกี่ยวกันถ้าเข้าใจอย่างนี้เนี่ยเราก็จะ หรือว่าเออกฎแห่งกรรมนี่เขามันมีความหมายที่มันไม่ได้ครอบคลุมกว้างขวางอย่างที่เราเข้าใจแลวโดยเฉพาะเวลาพูดถึงว่ากฎแห่งกรรมเป็นธรรมหรือไม่ยุติธรรมหรือปรเปล่านี่คำว่าเป็นธรรมหรือยุติธรรมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มนุษย์เรานิยามันขึ้นมามันไม่มีความแน่นอนว่าความเป็นธรรมคืออะไรอย่างคนมักจะพูดว่าเนี่ยเวลาได้ ของน้อยกว่าเขาเช่นเวลาแจกของเนี่ยได้น้อยกว่าเขาเอาเพราะผมไปแจกชาวบ้านได้น้อยกว่าเขาฉันได้ผืนเดียวคนอื่นได้สองผืนหรือว่าฉันได้เงินเดือนน้อยกว่าฉันได้โบนัสน้อยกว่าคนก็มักจะพูดว่าเนี่ยฉันไม่ได้รับความเป็นธรรมแต่เวลาตัวเองได้มากกว่าคนอื่นเนี่ยได้พระผมสองผืนแต่คนอื่นได้ผืนเดียวหรือว่าได้เงินเดือนมากกว่าคนอื่นได้โบนัสมากกว่าคนอื่นก็ไม่เห็นมีใครบวยวายหรือว่า มีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นกับฉันความไม่เป็นธรรมนี่มันไม่ได้แปลว่าเท่าเทียมนะแต่หมายความว่าฉันได้น้อยกว่าคนอื่นเวลาเขาบอกฉันไม่ได้ความเป็นธรรมเนี่ยสมมุติไ้ก่อนว่าเนี่ยเขาได้น้อยกว่าคนอื่นเขารู้สึกว่าเขาได้น้อยกว่าคนอื่นแต่ถ้าเขาได้มากกว่าคนอื่นนี่เขาจะไม่บอกว่าก็ไม่ได้ความเป็นธรรมนะเขาจะลืมไปเลยคนที่ติดคุกนี่หลายคุณบอกฉันไม่ได้ความเป็นธรรมไอ้โทษที่ทําให้ฉันติดคุกนี่ฉันไม่ได้ทําเลยแต่ว่าเขาไม่ได้มองว่า ไอ้โทษที่เขาทำหรือว่าความผิดที่เขาทำแต่ว่าไม่ไม่ทำให้ติดคุกเนี่ยมันมีหรือเปล่าอาจารย์พรหมท่านเคยเล่าอาจารย์พรหมวังสวไปเทศให้นักโทษในประเทศอสอสเตรเลียก็ไปสอนสมาธิก็มีคนหนึ่งนี่ก็มานั่งสมาธิเป็นประจำแต่แล้ววันหนึ่งก็ขอคุยกับอาจารย์พรหมก็บอกว่าเนี่ยอาจารย์ไอ้โทษที่ผมติดนี่นะผมไม่ได้ทำเลยนะ ผมไม่ได้ทําอย่างที่เขากล่าวหาเลยจาย์ได้ฟังก็จานก็นึกในใจมาอีกแล้วนะแบบนี้ประจําเลยเพื่ว่ามาพูดว่าให้โทษที่ผมติดนี่ผมไม่ได้ทํานะแต่คนนี้ก็พูดต่อไปว่าแต่ว่าไอ้ความผิดที่ผมทําเนี่ยหลายคดีเขาก็จับไม่ได้นะเพราะฉะนั้นในแง่นี้ก็เป็นธรรมเหมือนกันนะก็คือว่าทําความชั่วแล้วไม่ถูกจับแต่ว่า ไอ้ที่ไม่ได้ทํานี่กลับถูกจับแล้วก็ถูกลงโทษเขาก็ว่ามันก็ยุติธรรมดีแต่คนที่คิดแบบนี้มีน้อยนะส่วนใหญ่ก็มักจะมองแต่ว่าไอ้ที่ฉันถูกลงโทษนี่ฉันไม่ได้ทําเลยนะแต่ไม่ได้มองอีกด้านหนึ่งถ้เาเหมือนคนที่เวลาได้น้อยออกว่าคนอื่นก็โวยว่าไม่ได้ความเป็นธรรมแต่พอได้มากออกว่าคนอื่นก็เงียบลืมไปเลยความเป็นธรรมปัจจุบันเป็นอย่างนี้คือมันมีเรื่องของกิเลสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งพอจะอามาพิจารณาเรื่องกฎแห่งกรรมซึ่งเป็นกฎธรรมชาตินี่มันพิจารณาได้ยากเพราะกฎแห่งกรรมหรือกรรมมรยาม่เป็นกฎธรรมชาติที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับมนุษย์ยเรียกว่าสัจธรรมธรรมะในพุทธาศาสนาแบ่งเป็นสองอย่างคือสัจธรรมก็คือความจรงิงความจรงิงหรือกฎธรรมชาติที่มันก็มีอยู่อย่างนั้นจะมีมนุษย์หรือไม่มีมนุษย์ก็มีอยู่อย่างนั้นอีกอันนึงคือจริยธรรมจริยธรรมก็คือการเอากฎ ธรรมชาติหรือสัจธรรมนั้นมามาจัดวางให้เป็นข้อประพฤติปฏิบัติอย่างเช่นกฎแห่งกรรมนมั้นมันมีจริงเป็นกฎธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะทําดีสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อจะได้ทําให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าทําให้จิตใจนี้ได้รับการพัฒนาหรือมีความสุขกฎแห่งกรรมเป็นสัจธรรมแต่ว่าเรื่องการทําความดีนะสร้างบุญสร้างกุศลหรือว่าการมีศีลมีธรรม คือศีลห้าเนี่ยอันนี้เรียกว่าจริยธรรมคือข้อปฏิบัติที่วางอยู่บนกฎธรรมชาติการมานั่งทําสมาธิภาวนาเจริญสติปัฏฐานอันนี้ก็เือเป็นจริยธรรมนะเป็นระเบียบเป็นข้อปฏิบัติที่เกิดจากความรู้ความเข้าใจในกฎธรรมชาติว่าสุขหรือทุกข์นั้นมันอยู่ที่ใจมันไม่ได้อยู่ที่สิ่งอื่นถ้ามันมีตัณหาอุปาทานมันก็ต้องเกิดภพชาติมันต้องเกิด ความโศกความร่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจอันนี้ก็อาศัยหลักหรือกฎปฏิจจสมุปบาทมาเป็นพื้นฐานให้เกิดหลักสติปัฏฐานขึ้นมาฉนั้นจริยธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของมนุษย์ซึ่งต้องมาวางมาวางเป็นกฎเกณฑ์มาวางเป็นแบบแผนนะขึ้นมาเพื่อที่จะทําให้มนุษย์เราเจริญก้าวหน้าให้ความเป็นธรรมเนี่ยหรือความพิจารณ์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้อยู่เป็นเรื่องของจริยธรรม ซึ่งต้องทำให้เกิดมีขึ้นความเป็นธรรมไม่ใช่กฎธรรมชาติแต่ว่าเราก็อาศัยกฎธรรมชาตินั้นมาช่วยวางจัดวางเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมหรือเกิดความเป็นธรรมในการดาเนินชีวิตได้แต่จะมาบอกว่ากฎแห่งกรรมนั้นเป็นเป็นธรรมหรือไม่ยุติธรรมหรือไม่เนี่ยมันพูดไม่ได้เพราะว่าความเป็นธรรมของมนุษย์นี่มันไม่แน่ไม่นอนคนนึงว่าเป็นธรรมอีกคนนึงบอกไม่เป็นธรรม อย่างเนี่ยเราสมมติเรา,เรากฎธรรมชาติข้อหนึ่งคือกฎว่าโรคระบาดเกิดจากการมีเชื้อโรคอยู่ในร่างกายคนสมัยก่อนเนี่ยไม่มีกฎนี้ก็ไปเข้าใจว่าโรคระบาดเช่นหาอะิวาเนี่ยมันเกิดจากอำนาจลี้ลับเกิดจากสภาพอากาศนะร้อนหนาวชื้นนะแต่ว่ามนุษย์เราเมื่อพัฒนาความรู้มากขึ้นก็บพบว่าโรคระบาดมันเกิดจากเชื้อโรค เชื้อโรคคือพวกแบคทีเรียพวกไวรัสเป็นต้นนะโรคระบาดนะกฎนี้ก็บอกว่าถ้าใครได้รับเชื้อนี้แล้วเ,เนี่ยเอาง่ายๆนะก็คือว่าก็จะเจ็บป่วยหรือตายถ้าไม่ได้รับเชื้อนี้ก็ไม่มีปัญหาจะทําดีหรือไม่ทําดีก็ไม่เกี่ยวกับโรคระบาดต้องได้รับเชื้อก่อน <S 2> <S 2> แต่ครนี้เราก็พบอย่างเช่นโรคมาลาเรียโรคปอดบวมเนี่ยใครที่ได้รับเชื้อนี้ก็ตายหรือป่วยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นคนจนคนมี <S <S ไม่ว่าจะเป็น คนขาวคนดําไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่เด็กมอหนีง่้ยนี้กฎนี้มันก็เป็นธรรมนะคือเสมอหน้ากันหมดแต่ว่าเราสังเกตดูคนที่เป็นมาเลเรียแล้วก็ตายเนี่ยมันเป็นใครก็อาจจะเป็นคนในประเทศที่ยากจนอาจจะเป็นเด็กๆแถวชายแดนพม่าแถวชายแดนเขมรเป็นมาเลเรียบางทีพระก็เป็นแลวตายก็มีแต่พวกนักการเมืองโกงกินมันไม่มีใครเป็นมาเลเรียตายสักคน จากนั้นที่ถ้าตรวจเลือดก็อาจจะมีเชือ้อหรือ,อยังปอดบวมเนี่ยนะถ้าตรวจเลือดก็มีเชื้อกันทั้งนั้นอะปอดบวมหรือวันโรคแต่ทําไมาบางคนตายบางคนไม่ตายแล้วคนที่ตายส่วนใหญ่ก็เป็นคนจนแต่พวกคนรวยมันตายเลยเพราะฉะนั้นจะแสดงว่ากฎนี้มันไม่ยุติธรรมหรือเปล่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกันแล้วมันจะยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมในสายตายของเรากฎนี้มันก็ยังต้องทำงานอยู่ต่อไป แทนที่จะโมโวยวายว่ากฎนี้ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมอันนี้ไม่มีประโยชน์ต้องมาช่วยกันป้องกันไม่ให้โลกนี้มันระบาดต้องช่วยกันป้องกันไม่ให้มีการเกิดยุงลายขึ้นมาหรือว่าต้องมาช่วยกันพัฒนายาเพื่อป้องกันโรคมาลาเรียหรือรักษาโรคมาลาเรียนั่นมันต้องมาต้องมาทํากันตรงนี้เวลานี้เราไปยุคปัจจุบันนี้เราไปพูดเรื่องความเป็นธรรมซะเยอะไม่เป็นธรรมเลยที่ฉันต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าเราไม่ได้มองว่าแล้วเราควรจะทำอะไรบางทีพอเราพูดว่าไม่ไม่เป็นธรรมเราก็เลยไปโทษนนโทษนี่แล้วเลยก็ไม่ได้ทำอะไรเลยที่ควรจะทำัานกดแห่งกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พอเราไปเรียกร้องเอาความเป็นธรรมจากกดแห่งกรรมแล้วก็มาพบว่ากดแห่งกรรมนี่มันไม่เป็นธรรมนะเราก็เลยตั้งข้อสงสัยว่ากดแห่งกรรมนี่มีจริงหรือเปล่าถ้าเราตั้งข้อสงสัยอย่างนี้เราก็จะตั้งข้อสงสัยว่าแล้ว ว่าดวโดยโรคระบาดนี้มีจริงหรือเปล่านะถ้าเราไม่เชื่อนี่คนที่เดือดร้อนคือใครคนที่เดือดร้อนคือคนที่ไม่เชื่อนั่นแหละเพราะถ้าไม่เชื่อแล้วเออก็ไม่สนใจที่จะรักษาตัวปล่อยให้เชื้อโรคมันเข้ามาแล้วถึงเวลาก็ตายเองนะถึงแม้ว่าจะบอกว่ากฎแห่งเชื้อโรคระบาดนี่มันไม่เป็นธรรมแต่ตัวเองก็อาจจะได้รับผลเดือดร้อนจากเชื้อโรคตอนนี้ก็เรื่องกฎแห่งกรรมก็เหมือนกันนะมันเป็นกฎธรรมชาตินะที่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดความเชื่อของเรา แต่ทุกวันนี้เนี่ยเนื่องจากไม่เข้าใจกฎแห่งกรรมก็เลยตีความคาดหวังจากกฎแห่งกรรมมากเกินไปที่จริงอันนี้ก็เป็นเป็นความเข้าใจผิดของชาวพุทธด้วยคือชาวพุทธเนี่ยเวลาเกิดเออะไรก็โทษกรรมหมดเออะไรก็โทษกรรมหมดเช่นเวลาเจ็บป่วยก็โทษกรรมแล้วบางทีบางทีมันไม่เกี่ยวเรื่องกรรมหรอกบางทีอาจจะเกี่ยวกับเรื่อง,องดินฟ้าอากาศเกี่ยวกับเรื่องความเป็นไปทางชีววิทยา กฎในพุทธศาสนาเนี่ยมันมีนอกจากกฎแห่งกรรมหรือกรรมนิยามแล้วมันยังมีเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตและผีชนิยามอย่างที่พูดมาเมื่อกี้นี้แล้วก็อุตุนิยามตุนิยามคือกฎเกี่ยวกับอากาศซึ่งเอออะไรจะบอกว่าคนเป็นอย่างนี้เพราะกฎแห่งกรรมหรือเพราะการกระทำนี่ไม่ได้เช่นเวลาเหงื่อออกเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนหรือเป็นเพราะว่าใจเนี่ยตื่นกลัวถ้าใจกลัวเนี่ยมันก็เหงื่อ,อออกได้นะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นกรรมนิยามหรือจิตอนิยามคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกระทําใจที่คิดปรุงแต่งไปก็ทําให้เงือออกด้วยความกลัวแต่ว่าถึงแม้บางคนก็ธรรมดาธรรมดาไม่ไดกต่าอะไรแต่ว่ามันก็เงือออกเองเพราะอันนี้เป็นเพราะสิ่งแวดล้อมคืออากาศอันนี้เป็นเรื่องอุตุนิยามนั้นคนที่ป่วยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าป่วยเพราะว่าทํากรรมไม่ดีถึงป่วยนะเป็นมะเร็งเป็นโรคต่างๆมันอาจจะเกิดจาก การได้รับสิ่งแปลกปลอมจากภายนอกมากเกินไปนานๆยกตัวอย่างเช่นเวลานี้เขาบอกว่าทูบเนี่ยทูบที่จุดเนี่ยมันมีสายก่อมะเร็งเยอะมากจุดทูบสามดอกนี้เท่ากับได้รับมลพิษเนี่ยพอๆกับอยู่ที่สีแยกที่มีการจราจรขับพังตรงนี้เนี่ยถึงแม้จะทําดีแต่ว่าดมทูบทุกวนันทุกวนันทุกวนักวนว่าเป็นมะเร็งเนี่ยมันก็ไม่เกี่ยวกับการกทําไม่เกี่ยวกับกรรมแล้ว แต่มันเป็นเรื่องของพีชนิยามแล้วกอุตุนิยามคนเรามักจะไันเป็นเหมารวมว่าโอ้ที่เป็นนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นป่วยเนี่ยเพราะว่าคงทำกรรมไม่ดีในชาติก่อนหรือเปล่านะเรื่องพวกนี้เนี่ยมันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็พูดยากคือกรรมวิสัยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถจะรู้ได้ปุถุชนคนธรรมดาเพราะมันเป็นอจินไตยมันก็เมอการเป็นมะเร็งพ่อสูบบุหรี่เป็นมะเร็งปอดเนี่ย ทุกวันนี้เราก็พบว่ามะเร็งปอดกับการสูบบุหรี่นี่มันสัมพันันมากแต่ทําไมคนบางคนเนี่ยไม่ได้สูบบุหรี่แต่เป็นมะเร็งปอดและบางคนสูบบุหรี่แต่ทำไมไม่เป็นมะเร็งปอดแปดสิบแปดสิบก็กลับไปตายเพราะโรคอื่นอันนี้ไม่แปลวาามว่ามะเร็งปอดกับการสูบบุหรี่ไม่เกี่ยวข้องกันมันเกี่ยวข้องกันแน่แต่ว่ามันอาจจะมีเหตุปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นบางคนบางคนสูบบุหรี่มากแต่ไม่เป็นมะเร็งปอดเพราะอาจจะมียีนบางอย่าง นะที่มันช่วยป้องกันเราไว้แต่บางคนอาจจะไม่สูบบุหรี่แต่ว่าไปไปดมทูบมากไปทำงานในที่ที่มีทูบเยอะจุดทูบเยอะเป็นมะเร็งปอดอ่ะอันนี้เราก็เลยมีความรู้ลวมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าสูบบุหรี่ทุกคนถึงจะเป็นแต่ว่าโอกาสที่สูบบุหรี่แล้วจะเป็นเนี่ยมันมีสูงมากแต่ว่าความรู้ของเรายังไม่พอที่จะบอกได้ว่าเป็นมะเร็งปอดนี้เพราะอะไรอย่างแน่นอนที่รู้ได้แน่คือสูบบุหรี่นี้ มันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่แน่นอนกฎแห่งกรรมก็เหมือนกันนะเรามีความรู้น้อยเราก็บอกไม่ได้ว่าทำไมคนบางคนทำดีแต่ต้องมาตายเพราะสึนามิในแง่นึงอาจจะมีส่วนเ,เป็นเพราะไปเที่ยวช่วงนั้นพอดีแต่คำถามก็คือว่าแล้วทำไมคนบางคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นอยู่ในสถานที่นั้นแต่กับรอดอันนี้มันเป็นเรื่องกรรมวิสัยที่เราไม่สามารถจะพูดให้ตายตัวลงไปได้ มันอยู่นอกเหนือความรู้ของมนุษย์เพราะความรู้ของมนุษย์ปุตุชนนั้นจํากัดแต่สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อแน่ก็คือว่าเมื่อทําดีก็ได้ดีเหมือนกับปลูกต้นไม้ปลูกมะม่วงก็ได้มะม่วงอันนี้เป็นกฎธรรมชาติแต่ว่าเราอย่ายไปคิดว่าทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นกับเราในทุกเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของกรรมอย่างเดียวพระพุทธเจ้าก็ไม่ตัดอย่างนั้นและยิ่งไปคิดว่าเป็นเรื่องของกรรมในนดีด้วยนี่ก็ยิ่งแล้วใหญ่พระพุทธเจ้าตัดว่าเนี่ย มิชาทิฏฐิหรือว่าความเชื่อนองพุทธศาสนาเนี่ยประการหนึ่งก็คือว่าความเชื่อว่าทุกอย่างสุขทุกเนี่ยเกิดจากกรรมแนอดีทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราหรือสุขทุกที่เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันเนี่ยเกิดจากกรรมแนอดีอันนี้เป็นความเชื่อนองพุทธศาสนาอีกอันนึงคือเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเป็นเพราะการดลบันดาลของพระเจ้าหรืออันหนึ่งอันที่3ก็คือความเชื่อว่าที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยสุขทุกเนี่ยมันไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเลย ทั้งสามความเชื่อเนี่ยเป็นกันมากเชื่อกันมากเนี่ยในหมู่คนทั่วไปในเวลานี้คนสมัยใหม่ก็จะบอกว่ามันไม่มีเหตุปัจจัยอะไรเลย,เลยมันเป็นความบังเอิญแท้ๆโกหกทางการไม่มีจริงหรอกบุญบาปไม่มีจริงเพศนึงก็เชื่อเนี่ยพระเจ้ากําหนดมาทั้งนั้นเลยพระเจ้ากําหนดมาทั้งนั้นนะอีกประเภทหนึ่งก็บอกว่านี่เป็นพอกกรรมในอดีตอดีตชาติไม่รู้ทําอะไรไว้แต่ที่รู้และคือต้องทําแน่นอนถึงทําให้ตอนนี้มาป่วยหรือทําให้ตอนนี้ ร่ำรวยมีชื่อเสียงอันนี้เป็นการมองข้ามกรรมในปัจจุบันไปมองข้ามการกระทาในปัจจุบันไปว่าเขาทาอะไรบ้างที่เขาร่ํารวยได้เนี่ยถึงแม้เขาอาจจะเป็นคนไม่ดีนะแต่ว่าสังคมในเวลานั้นมันยกย่องคนมีเงินนะไม่ยกย่องคนทําความดีอย่างปัจจุบันเนียถามใครๆถามเด็กๆถามคนทั่วไปก็บอกว่าส่วนใหญ่ว่กโกไม่เป็นไรนะแต่อขอให้ทํางานขอให้เก่งก็ได้ในสังคมแบบนี้เนี่ยไอ้คนดีนี่ก็อาจจะ จะเจริญช้านะแต่ว่าคนไม่ดีคือคนโกงแต่ว่าฉลาดฉลาดเพราะอาจจะเรียนสูงหรือเพราะว่ามีเครือข่ายเยอะมีเส้นเยอะนะก็สามารถที่จะร่ำรวยได้อันนี้มันเป็นเรื่องของเหตุปัจจัยทางสังคมมันไม่ใช่เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมไม่ใช่เป็นเรื่องกฎธรรมชาติเลย